เรื่องของอังกฤษกับเนเธอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ
ก็มีเสียงเรียกร้องให้ทางลุคชอเนี่ยออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการลงเป็นสำรองเกมชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์ในรอบก่อนหน้านี้แต่ล่าสุด
ค่ะ
Sky Sport รายงานว่าลุคชอจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในรอบรองที่จะเจอเนเธอร์แลนด์โดยคีแรนทิปเปียจะยังรักษาตำแหน่งตัวจริงต่อไปสื่อเชื่อว่าเซาธ์เกตเนี่ยยังคงมีความกังวลว่าชอเนี่ยจะเล่นได้เต็ม 90 นาทีหรือเปล่าหลังจากเล่นไปเพียงแค่ 42 นาทีในเกมนัดก่อนแล้วก็เรื่องของความสามารถในเกมรับของทิปเปียเนี่ยอาจจะมีความสำคัญต่อการป้องกันเกมรุกของเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะ ซึ่งแน่นอนครับเดนเซลดูมฟี่เนี่ยก็ชอบที่จะขึ้นเกมมาเปิดบอลทางฝั่งขวาส่วนอังกฤษนะครับแฟนบอลวิจารณ์ยับเลยเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นชวนหลับแต่ในที่สุดเขาก็สามารถทะลุ เอาตัวรอดมาถึงรอบรองชนะเลิศได้โดยรอบ 8 ทีมเนี่ยชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์ 5-3 หลังเสมอ 1-1 ใน 120 นาทีเกือบแย่เหมือนกันนะแต่มาได้ประตูช่วงท้ายการจัดทัพเนี่ยไร้ปัญหานะครับเนื่องจากมาร์เกฮีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งและคาดว่าเซาธ์เกตจะจัดแผนเดิมนะครับก็คือระบบ
ค่ะ
3-4-1-2 เอ้ย 3-4-2-1 แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาเล่นหลัง
ค่ะ
4 นะครับ
อืม
สุดท้ายเขาเล่นหลัง 4 ตอนที่ลงแข่งขันจริงๆก็คาดการณ์ ผู้เล่นก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูที่เหลือผู้เล่นก็จะมีไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนมาร์คเกฮีเครันทิปเปียบูโยซาก้าคอบบี้เมนู มีเดคันไรซ์จูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนและก็แฮร์รี่เคนครับ เนเธอร์แลนด์ต่อให้แล้วกัน
ได้
เนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องเจอกับเหตุการณ์วุ่นวายระหว่างเดินทางก่อนเจออังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งจากเดิมเนี่ยเนเธอร์แลนด์มีกำหนดต้องเดินทางโดยรถไฟจากโวล์ฟบวกไปดอร์ทมุนด์ เพื่อเตรียมลงสนามแต่ปรากฏว่าขบวนรถไฟ ถูกยกเลิกเนื่องจากมีเหตุขัดขวางเส้นทางครับทำให้นักเตะถูกลอยแพทิ้งไว้อยู่บนชานชาลา
อืม
ล่าสุดฝ่ายจัดต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับจัดหารถบัสไปให้และก็ใช้ตำรวจนำขบวนไปยังสนามบินด้วยเที่ยวบินพิเศษที่ถูกจัดเตรียมไว้และแทนที่พวกเขาจะไปถึงสนามแข่งที่ดอร์ทมุนด์ก่อนแถลงข่าวในเวลา 19:45 น.กลายเป็นว่าต้องรอขึ้นเครื่องในเวลา 20:20 น.และเดินทางถึงช่วง 3 ทุ่ม ก็วุ่นวายครับทำให้เนเธอร์แลนด์พลาดการลงซ้อมแบบเบาๆทำความคุ้นเคยกับสนามแข่งขันและก็การแถลงข่าวกับสื่อต้องถูกเลื่อนออกไป เกิดขึ้น ผ่านทางโปรแกรม Zoom แทน
อืม
จากที่จะเป็นการพูดคุยกันแบบ face to face นะครับ
โอ้เรียกได้ว่าอุปสรรคเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเนเธอร์แลนด์ มาดูกันที่ความพร้อมของเนเธอร์แลนด์กันบ้างค่ะพี่เจ
ครับ
หลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มในฐานะทีมอันดับ 3 กลุ่มดีค่ะ ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ถล่มโรมาเนียมา 3-0 แล้วก็เฉือนตุรกีไป 2-1 ในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีม แล้วก็ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยตามลำดับทำให้ทีมอัศวินสีส้มค่ะก็ทะลุเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเลยค่ะ ที่เข้ารอบรองชนะเลิศ คืออัศวินสีส้มเนี่ยเขาเข้ารอบล่าสุดปี 2004 ซึ่งปีนั้นเนี่ยเขาแพ้โปรตุเกสไป 1-2 ค่ะ ส่วนเรื่องการจัดทัพของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนค่ะ
ครับ
อีกทั้งก็ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงด้วย เมื่อโคดิกักโปเนี่ยนำดาวซันโวที่ 3 ของประตูนะคะ ร่วมกับดานิโอโมค่ะ จากทีมชาติสเปน ส่วนคาดการ 11 ตัวจริงค่ะ หลักๆ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางฟกิฟันไดแล้วก็นำทัพมาโดยโกดี้กักโปค่ะ ที่จะลงสนามเจอกับอังกฤษในคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับโดยรวมประมาณนั้นนะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดจะไปแนะนำตัวนักเตะที่คุ้นๆกันในอังกฤษก็จะมีนาธานอาเก้ด้วยนะครับเมมฟิสเดปายก็เคยเล่นอยู่นะครับโห
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้กันดีอ่ะสองทีมนี้ผมว่าพอมาถึงรอบนี้มันไม่มีคำว่ากลัวกันและประสบการณ์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายมองว่าเป็นสายเลือดใหม่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ตัวเก๋าของเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมว่าดูจะเก๋าเกมซะมากกว่าด้วยซ้ำไปในบางคนนะครับก็สรุปคู่นี้มองว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังอยากให้เนเธอร์แลนด์เข้านะ
อืม
ผมคิดว่า ผลงานในรอบนี้มันจะชี้ชัดแล้วอ่ะมันหมดเวลาของโชคแล้ว
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าอังกฤษจะผ่านเนเธอร์แลนด์คือคุณต้องเก่งจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แล้วนะรอบที่ผ่านมามันโหดร้ายมากเหมือนแค่ฝรั่งเศสเข้ามาในรอบรองเนี่ย ผมมันคิดเลยว่าโอ้โหสายแข็งขนาดนี้เนี่ยถ้า เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าฝรั่งเศสเจอเยอรมันเผลอๆฝรั่งเศสก็จะไม่รอดเอาว่าตามตรงนี้ผมเชียร์ฝรั่งเศสนะในทัวร์นาเมนต์นี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คือเราอยากเห็นทีมที่แบบ เล่นดีจริงๆแล้วมาถึงรอบลึกๆแต่บางครั้งฟุตบอลน่ะทีมดีๆมันไปเจอกันเองอ่ะมันต้องตัดกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่เจว่าคู่นี้อังกฤษเนเธอร์แลนด์จะจบแบบในเวลาไหมหรือว่าเขาจะไปต่อกันยันจุดโทษเลย
ผมว่าอันนี้ยืดเยื้อ
อืม
คู่นี้ผมว่ายืดเยื้อเผื่อถึงจุดโทษเลย
อืม
ถ้าเสมอเนี่ยก็คิดว่าจะเสมอมี2สกอร์คือ 0-0 กับ 1-1 นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าดูจากการแข่งขันในครั้งนี้หลายทีมส่วนใหญ่ยืดเยื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะครับ บอกว่าพูดอังกฤษบ้าง Hello ทำไมอ่ะ
<laughs> Say hi อย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าให้พูดถึง
คิดยังไง
preview ในอังกฤษบ้างค่ะพี่เจในมุมมองพี่เจ
เอาพูดไปแล้วไงเมื่อกี้ไงพูดไปแล้วใช่ป่ะพรีวิวตกใจเมื่อกี้พูดอังกฤษบ้างพูดทำไมพูดอังกฤษ
ไม่ให้พูดไทยแล้ว
รายการนี้ออกที่ไทยนะ โอเคอ่ะพี่แฟนบอลอังกฤษเยอะนะครับก็ ทีมมหาชนนั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกแค่เมื่อกี้แหละคงไม่มีอะไรต้องพูดถึงอังกฤษแล้ว
ค่ะ
คือถ้าเก่งจริงรอบนี้ต้องผ่านด้วยฝีมือละ
ใช่ค่ะ
ผมว่าฟุตบอลมันมีโชคได้นะแต่มันจะมีโชคตลอดมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะโชคก็ส่วนหนึ่งแต่ความสามารถนักเตะก็ช่วยให้คุณมาถึงจุดนี้ด้วยดังนั้นเซาธ์เกตต้องแสดงฝีมือ
ใช่
ในช่วงเวลาวิกฤตในเกมสำคัญที่เนเธอร์แลนด์ผมว่าเขามาแบบมีวิธีการอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาที่ลูกทีมต้องการการแก้เกมอ่ะเซาธ์เกตต้องโชว์ของตรงนี้ได้แล้ว
ค่ะ
จะไปให้เอาตัวรอดจากความสามารถเฉพาะตัวอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอก
อืม
ฟุตบอลสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมันมีคนเก่งเยอะแหละ
ดูคอม ค่ะ
โฟเดน จูดเบลลิงแฮมแฮร์รี่เคนแต่ทำไมสุดท้ายเล่นด้วยกัน3คนมันประสานงานกันไม่ได้เพราะมันมีวิธีการในการจัดการไงถูกไหม
ใช่ค่ะ มีคอมเมนต์เขาบอกว่าอังกฤษชนะแน่พราเมอร์ยิง2ลูก
พาเมอร์ยิง2ลูกเหรอ
ค่ะ
ให้ลงกันเลย ให้ลงมาได้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้ไอ้ตัวที่คนลงเนี่ยยังไม่ได้ลงเลย
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับพูดกันตามหลักคือมันแปลกๆมาอย่างนี้แล้วเสียดายแทนนะครับเสียดายแทน คอมเมนต์ก็มีอะไรดูซิ
พี่เจดูทางใน YouTube ใช่ไหม
พี่ปิยวันทาง YouTube บอกว่าให้โอโม่นะครับ แล้วก็คุณแดน YS บอกสเปนชิง ฮอลแลนด์แล้วฮอลแลนด์ในแชมป์ยูโรน่าดูนะครับคู่นี้
อืม ใช่ค่ะเขาบอกอันนี้เขาบอกว่า คนมั่นใจว่าสเปนเข้าชิงกับอังกฤษ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
คิดอย่างนั้นกันเลยนะครับซึ่งก็น่าดูอีกไม่ใช่ไม่อยากดูนะใครก็ได้ครับตอนนี้มาถึงจุดที่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นทีมที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นทีมแม่เหล็กนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน